ไม่ได้เลยนะคะ นายใหญ่ของเรานะคะ บริษัททูแฟนเอเชียนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่แต๊กด้วยค่ะ ที่มาดูแลแล้วก็อยู่กับคุณในวันนี้นะคะ ก็บริษัทจะผลิตผลงานดีๆต่อมาให้คุณได้อุดหนุนตลอดไปค่ะ
ขอพูดอย่างนี้เลยนะคะ ขอขอบคุณทุกคนจริงๆนะคะที่ทำให้เกิดงานวันนี้ขึ้นมานะคะแล้วก็ ต้องบอกว่า ขอขอบคุณทีมงานเก่าบ้าน BN ด้วยนะคะที่ก่อตั้งขึ้นมาแล้วเรามาสานต่อนะคะขอบคุณบ้านไบรท์เพื่อนบ้านที่แสนดี ขอบคุณ บ้านรังนกเพื่อนบ้านที่แสนดีของเราเหมือนกัน เออ ต้องบอกว่าเราพยายามที่จะรวมสามบ้านให้เป็นหนึ่งให้ได้ แล้วก็เราจะ ลบสถิติของ เอ เอฟ ทั้งหมดที่ว่าบ้านคู่อยู่คู่กับบ้านเดี่ยวให้ได้ ทุกอย่างมันจะไม่สำเร็จเลย ถ้าไม่ได้รับการสนับสนุนของทุกๆคนทุกๆบ้านจริงๆเพราะฉะนั้นแล้วมีขอเป็นตัวแทนของทีมงานทั้งหมด ขอบคุณกราบขอบคุณผู้ใหญ่ทุกๆท่าน ขอบคุณทุกๆคน และที่สำคัญที่สุดขอบคุณทีมงานที่ทั้งสิบสามคนที่เราต่อสู้กันมาตลอด ไม่ว่าจะโดนกระแสอะไรก็ตามที่มันมีขึ้นมาเยอะแยะมากมายตั้งแต่เราทำงานขึ้นมา ขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือ อิ่มท้องวันนี้ขอบคุณสปอนเซอร์อาหารทุกๆท่านอาจจะกล่าวได้ไม่หมดทั้งประโยงปณีนะคะแล้วก็ทุกๆทุกๆท่านจริงๆขอบคุณจริงๆค่ะ แล้วก็คิดว่าเราจะมีปีที่สองปีที่สามปีที่สี่ ไปทุกๆปีแล้วก็จะอยู่กันครบอย่างนี้ เราจะไม่ลดลงแต่เราจะเพิ่มขึ้นถูกต้องไหมคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณจริงๆค่ะ แล้วก็สุดท้ายขอขายของนิดนึงเนาะ คอนเน็กต้อง นะคะน้องตั้งใจทำจริงๆนะคะต่อไปคอนเน็กต้องจบแล้วเราก็จะมีคอนไบรท์ต่อแต่ถ้า ทุกคนไม่สนับสนุนคอนเน็กต้องเราคงไม่มีปัญญาจะจัดคอนไบรท์หรืออยากให้ไบรท์ได้ร้องเพลงกับบ้าน BN เนาะนะคะขอความสนับสนุนจากทุกคนด้วยจริงๆเราจะได้เจอพลังเสียงที่อลังการของน้องแบบเต็มๆงดตลกโปกฮา นะคะนะคะ ขอบคุณมากนะคะช่วยสนับสนุนพวกเราต่อๆไปค่ะขอบคุณค่ะ
เอาเลย